ประมาณว่า กูไม่ได้เกิดเมื่อวาน ชีวิตกูจะได้ขาวสะอาด คนเราก็มีอดีตกันมาทั้งนั้นแหละ นะ มึงปาก้อนอิฐให้กู แล้วมึงคิดว่ากูจะปาดอกไม้คืนให้มึงเหรอ ใช่ปะล่ะ ด้านดีกูก็เอาไว้ใช้กับคนดีๆ แต่ด้านเหี้ยกูก็เอาไว้ใช้กับคนนิสัยเหี้ยๆอย่างมึงไง โอเคป่ะ นะ ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ นะ แค่นี้แหละ คนเราอ่ะ คนไหนเขาทำสิ่งดีๆให้มึง มึงก็ควรจะตอบแทนเขาในสิ่งดีๆ ใช่ไหม ไม่ใช่เขาทำสิ่งดีๆให้มึง แล้วมึงมาตอบแทนเขาในความเห็นแก่ตัว โอเคป่ะ นะ ดีมากูดีตอบ นะ ส่วนใหญ่แล้ว กูจะดีกับเขาก่อน แต่เขาน่ะเหี้ยกับกูทั้งนั้น โอเคป่ะ นะ ฝากไว้ให้คิด นะ คนเรา อย่าเห็นแก่ตัวให้มันมากนัก นะ เพราะการเห็นแก่ตัว มันจะทำให้ เขาไม่อยากจะพูดจะคุย ไม่อยากจะคบกับมึง แม้แต่หน้าเขาก็ไม่อยากจะมอง ใช่ปะ คนเห็นแก่ตัว และคำว่า ความเกรงใจเป็นสมบัติ ของทุกคนควรจะมี นะ รู้จักไหมว่าความเกรงใจ มาโหมดไหนเนี่ยตัววันเนี้ย อ่ะ แค่นี้แหละ นะ มึงดีมากูดีตอบ มึงร้ายมากูร้ายตอบ มึงโยนก้อนหินใส่กู แต่ถ้ากูได้โยนกลับมันไม่ใช่ก้อนหิน จบป่ะ จัดไปอย่าให้เสีย